บางทีร้านที่ไม่ได้ตั้งใจจะแวะก็กลายเป็นอะไรที่ประทับใจเฉย เรื่องมันมีอยู่ว่ามาท่าฉลอมทั้งทีก็อยากกินร้านประจำใช่ไหม ร้านหอยทอดก็ปิด เอาผัดไทยก็ปิดอีก อ๋ออย่างนี้ก็เฟ้งฟ้างเลยดิ ไปลองร้านอื่นก็ได้ ร้านก๋วยจั๊บจ่านวยอยู่หน้าตลาดเทศบาลท่าฉลอมเลย กลิ่นน้ำซุปลอยมายั่วๆเลยจ้า บรรยากาศเรียบง่ายเป็นกันเอง ข้างในสะอาดลมเย็นสบาย เมนูที่นี่มีก๋วยจั๊บ ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบและขาไก่ตุ๋น ที่นี่หมูกรอบเขาทำเองด้วย เครื่องในก็เลือกเองได้เลยตามสบาย สั่งก๋วยจั๊บพิเศษจัดเต็มไปเลย หิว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  น้ำซุปที่นี่คือดีกลมกล่อม ไม่เค็มแล้วก็ไม่หวานเกินไป หมูกรอบอร่อยเลย เป็นสไตล์ที่คุ้นเคย คือไม่ได้ฟูแบบแคบหมู แต่กรอบพอดี แช่น้ำซุปก็ยังไม่นิ่ม เส้นก๋วยจั๊บเนี่ยมันดีมาก อันนี้ประทับใจค่ะ เส้นหนานิดๆ ได้เนื้อได้หนัง นุ่มเด้งแล้วก็ไม่เละเลย มาลองข้าวหมูแดงกันมั่ง น้ำราดเนี่ยกลมกล่อมเลย เค็มหวานกำลังดี หมูนุ่ม ยิ่งราดน้ำส้มซีอิ๊วเปรี้ยวตัดรสพอดีเลย อร่อยเพลินๆแบบหมดจานไม่รู้ตัวค่ะ พี่ๆที่ร้านใจดีคุยดีเลยแหละ สรุปว่ามื้อนี้อร่อยประทับใจ ลง list ให้เป็นร้าน love ที่ท่าฉลอมไปแล้ว อยากชวนให้มาลองกัน เวลาเปิดตามนี้ปิดทุกวันจันทร์ค่ะ